รถไฟ Royal Lotus Rail สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในนวัตกรรมด้านการคมนาคมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ด้วยการออกแบบที่หรูหราอลังการและผสมผสานความทันสมัยเข้ากับเอกลักษณ์แบบไทยได้อย่างลงตัว ตั้งแต่ชื่อที่ได้แรงบันดาลใจจากดอกบัวอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และสง่างาม ไปจนถึงเทคโนโลยีระบบรางที่ล้ำสมัย Royal Lotus Rail ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาเครือข่ายรางของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก การออกแบบภายนอกเน้นเส้นสายโค้งมนที่สะท้อนความพลิ้วไหวของดอกบัวเมื่อบานยามเช้า ตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีความเบาแต่แข็งแรง ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและสภาพอากาศที่หลากหลาย สีหลักคือขาวมุกประกายทองพร้อมแถบสีชมพูอ่อนที่ให้ความรู้สึกสง่างามราวกับดอกบัวบานอยู่บนผิวน้ำ ทุกครั้งที่รถไฟเคลื่อนตัวผู้โดยสารจะสัมผัสได้ถึงภาพลักษณ์ที่หรูหราและเต็มไปด้วยพลังแห่งอนาคต Royal Lotus Rail ใช้ระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงที่ชาร์จพลังงานได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถดึงพลังงานกลับจากแรงเบรกมาเก็บไว้เพื่อการใช้งานต่อ ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงรุ่นก่อนๆทำให้กลายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและตอบโจทย์แนวคิดการเดินทางสีเขียว ในด้านความเร็ว Royal Lotus Rail สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ยังคงให้การเดินทางที่นุ่มนวล ไม่กระแทกหรือสั่นสะเทือนระบบรางแม่เหล็กแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ช่วยให้รถไฟลอยตัวเหนือรางได้อย่างมั่นคง ลดแรงเสียดทานและเสียงรบกวนผู้โดยสารจึงรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยไปบนสายลม ภายในขบวนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันในทุกมิติ โซนที่นั่งผู้โดยสารแบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ Royal First Lotus Premium และ Standard Comfort ที่นั่งทุกประเภทใช้วัสดุหุ้มหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีระบบปรับเอนอัตโนมัติและจอส่วนตัวสำหรับความบันเทิงเต็มรูปแบบ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แปด เค สตรีมมิ่งพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางให้บรรยากาศเหมือนโรงภาพยนตร์ส่วนตัว จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครคือโซน Lotus Sky Lounge ที่ผู้โดยสารสามารถนั่งชมวิวผ่านกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เพดานสูงกว่า สาม เมตร ซึ่งใช้กระจกกันแสงแอร์และกันความร้อนพิเศษ ทำให้มองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างขวางในทุกเส้นทาง เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสความสวยงามของประเทศไทยจากมุมมองใหม่ ด้านความปลอดภัย Royal Lotus Rail ใช้ระบบ เอ ไอ ควบคุมเส้นทางแบบเรียลไทม์ตรวจจับความผิดปกติทั้งในโครงสร้างรางและตัวขบวน สามารถชะลอหรือหยุดรถอัตโนมัติหากตรวจพบสิ่งกีดขวาง ระบบดับเพลิงและกรองอากาศคุณภาพสูงถูกติดตั้งในทุกตู้โดยสาร รวมทั้งมีห้องพยาบาลฉุกเฉินพร้อมแพทย์เวรประจำเพื่อดูแลผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ในแง่การบริการ Royal Lotus Rail เน้นความเป็นไทยที่ผสมผสานกับมาตรฐานระดับโลก อาหารและเครื่องดื่มบนขบวนถูกออกแบบโดยเชฟชื่อดังที่เลือกใช้วัตถุดิบท้องถิ่นตามฤดูกาล เมนูพิเศษอย่าง ข้าวหอมมะลิบัวทอง และชาดอกบัว กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้โดยสารต่างรอคอย พร้อมทั้งยังมีบริการสปาและนวดแผนไทยเบื้องต้นบนขบวนสำหรับผู้ที่ต้องการผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง เส้นทางหลักของ Royal Lotus Rail ในปี สองพันยี่สิบหก ครอบคลุมการเชื่อมต่อจากกรุงเทพมหานครไปยังหัวเมืองใหญ่ เช่นเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นและนครราชสีมาโดยใช้เวลาเดินทางสั้นลงกว่าครึ่ง ตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ที่เคยใช้เวลากว่า แปด ชั่วโมงตอนนี้เหลือเพียง สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้นนี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะยกระดับศักยภาพด้านการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและการเชื่อมโยงภูมิภาคให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Royal Lotus Rail โดดเด่นไม่แพ้ใครคือความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ทุกเส้นทางมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลมร่วมด้วยเพื่อเสริมพลังงานไฟฟ้าที่ใช้กับขบวน รวมถึงการออกแบบสถานีที่มีระบบรีไซเคิลน้ำและขยะเพื่อลดคาร์บอนฟุตพรินท์ถือเป็นโครงการต้นแบบขององค์การพัฒนาเมืองสีเขียวในอนาคต เมื่อพูดถึงประสบการณ์การเดินทาง ผู้โดยสารหลายคนต่างยกให้ Royal Lotus Rail เป็นการเดินทางที่หรูหราและสะดวกสบายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความรวดเร็วในการเดินทาง นักท่องเที่ยวที่มองหาความประทับใจใหม่ หรือครอบครัวที่อยากใช้เวลาร่วมกัน รถไฟนี้สามารถตอบโจทย์ทุกกลุ่มได้อย่างลง